น้ำตกแรกที่เราจะไปนะครับ คือน้ำตกวังน้ำมอกนะครับ ที่บ้านวังน้ำมอก
ปกติคนต้องเยอะนะครับ ผมบอกเลยครับว่า ช่วงนี้รีบมาครับ น้ำกำลังใสครับผมกำลังน่าเล่นนะครับเมื่อกี้น้ำย้อนเข้าดังครับ
น้ำตกโปงทอง ดูบรรยากาศนะครับโคตรดีเลย เอาละครับบ่าวหนองคายจะโดดแล้ว สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel On The Lolh นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปหาเล่นน้ำตกกันนะครับ ที่ ศรีเชียงใหม่ที่สังคมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับจังหวัดหนองคาย ก่อนอื่นเดี๋ยวไปรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ ที่ร้านพี่โอนะครับเตี๋ยวเตาถ่านนะครับ
มีคนบอกกลับไปอยู่พุ่นคันมัน ได้บ่ดีปานใดน่ะ คือเนาะจังสันเนาะ
เอาลงได้ไหมเนี่ยพี่
ถ้าเป็นถ้าบอกกันนะมัน159ถ้าตัน299
โอเคครับผมก็วันนี้ เราก็ได้แล้วนะครับ เมนูอาหารเที่ยงบ่ายนะครับ อันนี้วันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นแปรนะครับ เส้นแปรก็คือจะเป็นแบนนะครับผม อันนี้สูตรเตี๋ยวเตาถ่านนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่นะ อันนี้หมูกรอบนะครับ ชื่อหมูกรอบอะไรนะครับ ชื่อเมื่อกี้ หมูกรอบ <laughs> เอาออกสื่อไม่ได้นะโอเค
มันออกสื่อได้
อันนี้เป็นหมูกรอบพิเศษนะครับผม ก็สูตรทางร้านนะครับวันนี้ขายแค่5ถ้วยนะครับ ใครจะมาต้องสั่งก่อนนะครับ เพราะว่าตาม feel พ่อค้านะครับผม คืออย่าสั่งเยอะนะครับ สั่งเยอะไม่ขายนะครับ ถ้าสั่งน้อยๆทำนะครับผม ดูเส้นครับวันนี้ มากว่าจะได้กินนะครับ ต้องมาก่อนเที่ยงนะครับ เส้นแปรนะครับ บอยยังกินข้าวจอดกินข้าว กินข้าวแล้วไปแล้วก็ไปกินอีก
แต่อยู่นี่นะมันบ่ค่อยได้ใช้เงินคืออยู่อุดรได้ไป
ใช่ไหมพี่
พูดถึงอยู่อุดรน่ะได้เยอะก็จริงแต่ไม่ค่อยได้ใช้
แม่นแล้ว เดี๋ยวก็แวะไปหกเก้ามา
เรื่องนั้นไม่ต้องพูดถึง
ตัดออก
บ่ได้เงินกูเลย
ตัดออก
เมื่อเราอิ่มท้องกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่น้ำตกกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำตกแรกที่เราจะไปนั่นคือที่ไหนกันนะครับ น้ำตกแรกที่เราจะไปนะครับ คือน้ำตกวังน้ำมอกนะครับ ที่บ้านวังน้ำมอก จากแยกนี้ก็ 3.5 กิโลนะครับ
ไปซื้อน้ำ
โรงเรียนบ้านวังน้ำมอกนะครับ ก่อนที่จะแยกเข้าไปน้ำตกนะครับ เดี๋ยวแวะซื้อน้ำดื่มกันก่อนนะครับ ดูระดับปริมาณน้ำนะครับ ก็โอเคนะ แต่ว่าน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ เพราะว่าแถวนี้ก็ฝนก็น่าจะตกบ่อยนะครับ <laughs> โอ้โห น้ำอย่างเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาจะล้มแล้วนะ โอ้สวยสวยเลย ไปไป ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ น้ำตกวังน้ำมอกนะครับช่วงนี้ก็น้ำเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกันมา3คันนะครับ3คนเรา มีบ่าวหนองคายนะครับ ไปล้อเที่ยวแล้วก็ น้องแม็กกี้บนนวดไรเดอร์นะครับ บ่าวหนองคายบอกว่าหมายลับนะครับ น้อยคนนะที่จะรู้
ไม่ ปกติก็ไม่ขึ้นมาถึงนี้ ก็จะเล่นอยู่ตรงฝายข้างล่าง
อันนี้คือ
อันนี้เราขี่ข้ามฝายเล็กๆขึ้นมา อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของน้ำตก วังน้ำมอกนะครับ นี่คือต้นน้ำ แต่ว่า ช่วงนี้น้ำเยอะเพราะว่าฝน
คนทางนี้ตกดีเหรอ
ก่อนมัน ใช่แต่ก่อนไม่ค่อยมีตรงนี้ จะมีตรงฝายเล็กๆมากกว่า นี่น้ำมันแห้งแล้วเนี่ย
น้ำตกโคตรเย็นนะครับ ที่วังน้ำมอกนะครับ มีมากันแค่3คนเรานะครับ ไม่มีใครมาเลยข้างล่างก็ไม่มีนะครับ อู้ หมายลับดีวะเอก
ปกติผมเดินขึ้นมาแค่นี้ ช่วงนั้นน้ำมันไม่เยอะเลย
ต้องยกเครดิตให้บ่าวหนองคายนะครับ ไปเลาะเที่ยวนะครับ รับเกินไม่มีใครเที่ยวเลย
ไม่มีคนนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ
ข้างหน้าขี่มาก็ไม่มีคนนะครับ
ข้างล่าง
ปกติคนต้องเยอะนะครับ
มีชั้นแรกเลยชั้นแรกเลย
ผมบอกเลยครับว่า ช่วงนี้รีบมาครับน้ำกำลังใสครับผมกำลังน่าเล่นนะครับเมื่อกี้น้ำย้อนเข้าดังนะครับ โอ้ยเป็นไงตั้งกระดาน
ก็เล่นที่วังน้ำมอกนะครับหอมปากหอมคอแล้วก็เดี๋ยวเราไปน้ำตกจุดที่2กันนะครับ วันนี้ ไปใหม่รับแบบเฉพาะเจาะจงเลยนะ ให้คนพื้นที่พาไปนะครับ น้องเอกนะครับบ่าวหนองคายไปล้อเที่ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย ดับไหมดับไหมไม่ดับ บุ้งบุ้งอยู่นะ เอาขึ้นไหม <laughs> ไหวไหม
ครับ
<laughs>
ตกหลุม
บ่ดับเลยปะ
หลุมแมงยังเลย รถมารับเลยนะ
ผมไปตามรอยว่าผมก็ว่าผมตกแน่นอนอ่ะ ข้างหน้าเราก็คือจุดที่ นักท่องเที่ยวเขามาเล่นแบบปกตินะครับ แต่ที่เราเข้ามานี้เข้ามาอีกนิดนึงนะก็จะเป็นเหมือนต้นน้ำนิดนึงนะครับ ก็เป็นที่ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ จริงๆมันข้ามได้นะครับมันเป็นทางเที่ยวของชาวบ้านอยู่
ข้ามไหมวะ เทสลองดูซีที
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูซีทีข้ามก่อนนะครับ
เอาแล้ว บุญวัน100 CT ข้ามก่อนแล้วนะ
จุดด้านล่างที่รถเข้าถึงนะครับ โอ้ยสูงครับซีทีชิวๆครับ
เฮ้ย
โอ้ย
สบายสบาย
ข้ามไปถ่ายคลิปเลย หายเลยครับ ดูรถผมบ้างนะครับว่าจะดับหรือเปล่านะ
เข้าหัวเทียนได้แต่จะเข้าคาบูก็พอ
โอ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมันเจ็บกลัวแล้วมันจม ต่อเรื่อง อย่าถึงขบูอ่ะ เฮ้ยลายซ้ายลายซ้าย ล่องลึก โอ้โห ดอกยางใหญ่ครับ
ข้างหน้าเราก็คือแยกไปวัดผาตากเสื้อนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะตรงไปทางอำเภอสังคมนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำตกธารทองกันนะครับดูนักท่องเที่ยวเพียบเลย เฮ้ยมองไม่เห็นน้ำตกนะ แต่ฤดูนี้นะครับช่วงนี้เป็น ช่วงที่เขาเล่นน้ำกันนะนักท่องเที่ยวก็จะเยอะรถยนต์ก็จอดเยอะ ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารนะครับ แต่ส่วนมากผมชอบไปเล่นน้ำตก ที่ไม่ค่อยมีคนนะครับ มาดูกันว่าน้ำตก โป่งทองนะครับโป่งทองโป่งทองเดี๋ยวไปดูอีกชื่ออีกทีหนึ่งผมไม่ชัวร์ ว่าจะเป็นยังไงนะครับข้างหน้า แวะเข้ามารับเพื่อนนะครับจะมี CT 125 อีกหนึ่งคันแล้วก็เวสป้านะน่าจะเป็นสปรินต์นะครับอีกหนึ่งคัน ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมดนะครับ5คัน5คน ชาวบ้านฟ้าประทานยินดีต้อนรับ ชื่อบ้านบ้านฟ้าประทานนะครับ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอน้ำโสมอุดรนะครับเลี้ยวขวาไปสังคมหนองคาย น้ำตกโปงทอง อย่างลับเลยป้ายเล็กนิดเดียว น้ำตกโปงทอง ทางเข้าเป็นป่ายางนะครับ <laughs> ไม่มั่นใจทาง
แล้วแต่ไปได้สองทาง
อ๋อไปได้สองทาง <laughs> รับอีกแล้ว รับเกิน รับจนไม่รู้ทางอ่ะ
ตอนแรกก็หลงแล้วก็ขี่ตามน้ำ
<laughs> น้ำอย่างใสเลยนะครับ อ๋อเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำโสมนายุง ดูนะครับหมายลับของเอกไปล้อเที่ยวพามานะครับ
ปีที่แล้วครับครบปีพอดี
อ๋อครบปีพอดี
เมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อวานนี้
รับแบบรับจนจะไม่เห็นทางเข้าอ่ะ <laughs> รับเกิน ดูบรรยากาศนะครับโคตรดีเลย น้ำก็ใสนะครับ ที่พักเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ
เขตอุทยานนี่ เขตอุทยาน
ไปครับเดินกันต่อ
ว่าแมนหรอกมันกลับเจอเรื่องมัน6 ทุ่มหมดนะ
วู้เนี่ยเราบอกว่าจะกลับค่ำ พรุ่งนี้พี่สันพาปั่นจักรยานเลย ตายคักวะ
ไปน้ำตกอีก
เออ น่าจะถ้ำบ่วงว่าเขาไฟล่มแหละ
น้ำโคตรใส
เออน้ำใสหรือวะ
น้ำใสมากครับ บอกเลยรับจริงๆ เออ
เราต้องข้ามน้ำอีกแล้วนะครับ
เฮ้ย
กินลงเลย
ความอ้วนมันไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวด้วย ลูกของเลิกดีกว่าวะ เฮ้ย
แจ้งรูปหลายก็มู
เราชอบธรรมชาติอะนะ โอ้ยน้ำใสครับ
ข้ามอีกแล้ว
เดี๋ยวรู้ผมว่าเดี๋ยวเล่นฟังอีกแล้ว
เนาะ
เดี๋ยวต้องไปดูเลยไปดู
จริงๆเล่นตรงไหนก็ได้นะครับ กลางเก้าอี้ตรงที่จอดรถก็ได้นะ น้องเอกว่ามี3ชั้นนะครับแต่เล่นได้แค่2ชั้นนะ
นี่คืออ่างแรกนะครับผม
โอ้ยเป็นแอ่งเลยนี่ นี่นะครับเป็นแอ่งอยู่ข้างหน้าเรานี่
แต่ว่าพี่อ้วนมันจะไปไหวหรือเปล่า เนี่ยมันต้องขึ้นไปตรงเนี้ย
ลองถามแกดูก่อน
ถ้าแพ้มันต้องตามเด็กขึ้นเลย
มันจะไปหรือเปล่าอ้วนอ่ะ แค่นี้มันยังเดินมาไม่ทันเลย
ลึกวะน่ะตรงนั้นน่ะ โอ้
โอ้
เอว
ยน้ำตกครับผม น้ำตกโป่งทองจังหวัดหนองคายนะครับ
เอาเดินได้เสียวะ
อยู่บ้าน
ไม้แตกแล้ว
ใครชอบเล่นแอ่งใหญ่ๆนะครับ
ปีที่แล้วกับไม้แตกอ่ะ
น้ำตกโป่งทองครับที่หนองคายนะครับอำเภอสังคม โอ้ใส ใครมายังมีมาก บ่ได้ยังจะกัน
เอาละครับบ่าวหนองคายจะโดดแล้ว
เลยหินเลย
<laughs>
โอ้ถึงดินเลย
แขนลง ใจหายวะ ไม่งดิ่มนี่ดีวะ แบบเหมือนผ่อนคลายอ่ะได้ผ่อนคลายแบบ แต่ว่าเป็นแต่เป็นไข่อยู่ด้วยนะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพากันเดินกลับนะครับแล้วก็ หาร้าน หมูกระทะนะครับร้านเนื้อย่างนะ อ๋อมาโผล่โรงเรียนบ้านม่วงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มพีทีบ้านม่วงนะครับฝนก็จะตกแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล้องแล้วก็กล้อง GoPro ที่ติดหมวกนะครับคงไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วนะมาถึงแล้วนะครับร้านเนื้อย่างหมูกระทะนะร้านอะไรนะเอก
วันตัน
กวนตันที่อำเภอศรีเชียงใหม่เนาะ
ใช่
เป็นทะเลปลาเผา
299 ทะเล
299นะครับ ได้อยู่ป่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ